แค่พวกผมออกมากันผมเชื่อนะว่าหลายๆคนก็อมยิ้มแล้วว่าโอเคยังมีคนที่คิดเหมือนกับพวกท่านๆที่ฟังอยู่ จริงไหม
ครับ
พี่มิตรคิดแบบนั้นไหม
ครับครับ คืออันนี้สิ่งที่
ผมเสี่ยงนะผมบอกว่าพวกผมเสี่ยงนะพวกผมเสี่ยงทั้งครอบครัวทั้งอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นพวกเพื่อนๆเนี่ยช่วยปกป้องพวกเราด้วยปกป้องในสิ่งที่มันถูกต้องคุณ
ครับ
พวกเพื่อนๆไม่ได้ปกป้องคนที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือว่าทำคดีร้ายแรงอะไร พวกคุณปกป้องคนที่ไม่ยอมก้มหัวให้อำนาจที่มันไม่ถูกต้อง ทำได้เต็มที่เลยฮะต้องการคือ ผมไม่ได้เป็นโจรฆ่าคนตาย ผมแค่ไม่ยอมรับอำนาจของเขาแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าใครคิดและก็เข้าใจผมและเข้าใจเพื่อนๆผมอีกหลายๆคนที่วันนี้จะต้อง หลบซ่อนตัว คุณมาถูกทางแล้ว
ครับ
จริงๆ ครับ
ถือว่าคุณหนุ่มเรดนนท์มั่นใจว่าเรามาถูกทาง แล้วก็พยากรณ์ว่าคณะคสช.เนี่ยคงจะอยู่ไม่นานนะฮะผมก็มีเหตุผลสนับสนุนอยู่ทั้งในด้าน เศรษฐกิจและก็ในด้านของไอ้การ ไม่ลงตัวกันภายในเบื้องบนของเขาเนี่ยก็ยังไม่ลงตัวกัน ผมก็เลยคิดว่าคณะคสช.เนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นาน คือถ้าหากว่าเราจะไปวิจารณ์เขาตอนเนี้ยผมก็ยังคิดว่าคุณประยุทธ์เนี่ย ก็นอนไม่หลับวันๆไม่ได้นอนกลัวไม่รู้ว่าใครเขาจะหักหลังแล้วไอ้ที่ หลักการทั่วไปเราก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ปกครองเนี่ยถ้าหากว่าผู้อยู่ใต้ปกครองเขาไม่ยอมรับมันก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ เป็นเรื่องธรรมดาแต่ทีนี้เราจะคุยกันให้มันลึกอีกนิดหนึ่งก็คือว่าในขบวนการต่อสู้ในตอนนี้นะครับแม้ว่าเราจะเครือข่ายกันผ่าน Facebook หรือผ่าน LINE ผ่านอะไรกันได้อยู่ แต่เราจะสู้แบบไม่มีคนนำเนี่ยคุณหนุ่มเรดนนท์เนี่ยมอง ยังไงครับในการนำประชาชนต่อสู้ ไร้การนำหรือว่าต่างคนต่างทำ
มันถึงเวลาคือวันนี้เนี่ยผมอยากให้โฟกัสไปที่กระบวนการเสรีไทยซึ่งเขาเองได้โอเคมีการวางแผนอะไรมาอย่างดีเสรีไทยใช่ไหมของท่านจารุพงษ์นะฮะ
ครับ
อันนั้นเป็นองค์กรที่ผมสนับสนุนนะเพราะว่าเป็นแนวทางสันติแล้วก็เรามีความชอบธรรมที่จะทำ ผมอยากให้โฟกัสไปที่ตรงนั้นนะครับส่วนของพวกผมเนี่ยจะมีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มกระบวนการไทยเสรีซึ่งชื่อคล้ายๆกันนะเป็นกระบวนการไทยเสรีเป็นกลุ่มคนประชาชนกลุ่มธรรมดาที่ไม่ได้รับเงินจากใครนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราโคกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ คือกลุ่มนี้อาจจะมีความหลากหลายนะครับไอ้พวกหมิ่นบ้างไม่บ้างก็รับผิดชอบกันไปเองนะครับแต่ว่า หลักๆเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ไม่ยอมรับคำสั่งของคสช.นะกลุ่มพวกผมก็จะมีแนวทางของผมเองก็จะมีการแต่งเพลงออกไปนะก็จะมีการนำเสนอบทความหรือว่าจะมีการทำกราฟิกอะไรต่างๆออกไปเพื่อที่จะเป็นวัตถุดิบให้ความรู้กับพี่น้องที่อยู่ในโซเชียลเป็นหลักนะครับเพราะเราไม่สามารถปรากฏตัวได้ ใช่ไหมฮะบางทีเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆในสถานที่ ที่สำคัญเนี่ยอย่างในกรุงเทพอะไรเงี้ย เราก็แอบไปดูบ้างเราก็ออกไปให้กำลังใจบ้างแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราอยู่ไม่เป็นสุขหรอกนะแต่วันนี้ก็อย่างบอกทุกคนเนี่ยทุกคนก็จะมีฐานที่มั่นอะไรของตัวเองอยู่ก็มีการโคกันแล้วก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันเราทำงานต่างสถานที่กันแล้วก็จะตั้งกลุ่มขบวนการไทยเสรีตรงนี้ ไทยเสรีขึ้นมา ไม่รู้ว่าพี่เคยได้ข่าวตรงนี้บ้างไหมนะแต่ก็คือบอกว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มคน
ครับ
ประชาชนธรรมดาที่จะต้องยืนหยัดด้วยตัวเองไม่มีการสนับสนุนอะไรทั้งสิ้นจากองค์กรใหญ่ไม่มีอะไรนี่มันคือพลังของประชาชนมดตัวน้อยๆอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะกำลังจะเกาะกลุ่มพวกผมเกาะกลุ่มกันแต่ว่าพวกผมเนี่ยคือพวกที่มีหมายจับแล้วก็ ก็คือเป็นพวกที่ไม่ไปรายงานตัวนะคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มจัดตั้งนะครับ แต่จะมีเพื่อนๆเนี่ยจะเข้ามาร่วมด้วยอะไรยังไงเนี่ยวันนี้ก็ขอ วันนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาฮะเพราะว่าเขาก็ยังคงอยู่ในอำนาจอยู่เขายังมีกฎอัยการศึกอยู่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปเอาตัวเองไปแลกกับไอ้เผด็จการ เร็วๆแบบนี้อันนี้ผมขออนุญาตต้องใช้คำแรงนิดนึงคือมันไม่ชอบธรรมจริงๆนะ เฝ้าดู คอยติดตามว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมันเป็นยังไงคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แต่ผมเชื่อว่า พวกคุณอาจจะไม่เปลี่ยนใจหรอกเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน ดูกี่ทีแล้วก็อยากจะอ้วกแตกอะฮะอันนี้ก็ขอพูดจริงๆเลยนะเวลาดูข่าวของพวกนี้ที่ออกมาเกลี้ยกล่อมออกมาแบบว่า ทำความดีอย่างงู้นอย่างนี้ฮะโดยเฉพาะคุณประยุทธ์เนี่ยครับแบบ มองแล้วก็อยากจะเอาอะไรไก่หน้าผากเหมือนกัน วันนี้ไม่ต้องมีใครนำฮะก็คือประชาชนนำกันเองแล้วก็อยากให้ยึดทางเสรีไทยเอาไว้นะครับกลุ่มพวกผมเป็นกลุ่มเล็กๆไม่ต้องตามก็ได้เพราะว่ามันอาจจะมีบู๊ล้างผลาญหรือว่าอะไรยังไง ดูแล้วก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาจริงๆเนี่ยแล้วเราออกมาร่วมกันต่อสู้กันอีกทีหนึ่งอาจจะไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้ครับเพราะว่า ทุกอย่างมันมีวันเสื่อม ผมพูดสั้นๆแค่นี้กันถึงเวลามันเสื่อมมันไปเองนะครับแล้วพวกเขาก็จะอยู่ไม่ได้
ครับ คือเท่าที่เราดูว่า ท่าทีของคุณประยุทธ์ในตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะนุ่มนวลขึ้น แล้วก็พูดจา มีอะไรมีบทมีสคริปต์ในการ อ่านไม่โหกฮากไม่ไล่นักข่าวไม่อะไรตอนนี้รู้สึกว่า มีการปรับท่าที น่าจะดีขึ้นหรือว่าอารมณ์ดีขึ้นหรือว่าอาจจะรู้ว่าตัวเองอาจจะอยู่ไม่นานเหมือนกัน เพราะเราดูแล้ว ในลักษณะที่คุณประยุทธ์เขาอารมณ์ดีหรือว่ามีการปรับเนี่ยเข้าใจว่าวงการภายในหรือว่ามีทีมงานที่คอยกำกับบทบาทในการแสดงออกต่อประชาชน ผมว่าเขาดูดีขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ในด้านของตัวลายลักษณ์อักษรเนี่ยที่เราดูเนี่ยโอ้โห รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยริบอำนาจไปหมดไว้ที่คุณประยุทธ์คนเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องดูตัวหลักตัวนี้อย่าไปดูตามเฉพาะภาพที่เราไปเห็น เพราะว่าเรามาอ่าน
มันเป็นไปไม่มัน
ครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกฮะพี่มินายซันคือว่า ผมถามนิดนึงว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยที่คุณจะต้องคือคุณจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญออกมาเพื่อให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแพ้
ครับ
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณบอกว่าจะมีเลือกตั้งเนี่ยแล้วคุณจะเขียนกฎออกมาเพื่อให้พรรคเพื่อไทยแพ้เนี่ยมันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วเพราะยังไงเนี่ยคนเสื้อแดงไม่เปลี่ยนใจหรอก ผมอาจจะไม่ใช่เสื้อแดงในวันนี้แต่ก่อนผมก็เป็นเสื้อแดงวันนี้ผมคือประชาชนธรรมดา แต่ถ้าถึงเวลาเนี้ยผมก็ไม่เลือกประชาธิปัตย์ผมจะไปเลือกไอ้พรรคแบบนี้ทำไมอ่ะใช่ไหมฮะเป็นพรรคกลไกอำมาตย์เนี่ยผมไม่ไปเลือกหรอกเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือกอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งมันต้องชนะชนะเสร็จแล้วก็ต้องได้เป็นรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องวนกลับไปอย่างนั้นอย่างนี้เรื่อยๆเหรอฮะ อันนี้เด็กประถมหรือว่าคนชาวบ้านธรรมดาก็รู้นะดังนั้นเนี่ยคุณจะคลอดรัฐธรรมนูญฉบับไหนออกมาวันนี้คุณจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันก็เจ๊ง นะคือมันไปไม่ได้หรอก เพราะยังไงคุณก็ต้องเขียนออกมาให้พรรคเพื่อไทยแพ้ ซึ่งยังไงเลือกตั้งกี่ทีเพื่อไทยก็ชนะนอกจากคุณจะฆ่าคนเสื้อแดงทั้งประเทศอย่างนี้คุณทำได้เหรอนะฮะ งั้นผมไม่เชื่อว่าคณะไอ้คสช.เนี่ยมันจะไปได้
ครับ
ไกลแค่ไหนคือวันนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งทำให้ประเทศล่มจมยิ่งทำให้ประเทศชิบหาย ก็พูดได้แค่นี้นะ คนที่จะกระเทือนเนี่ยคือพวกเขาเราก็มีเสื้อแดงบางกลุ่มนะฮะที่อาจจะสะเทือนอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่ก็ต้องอดทนนะเพราะว่าคงต้องมีอะไรแลกกันบ้างอะไรเงี้ยขอให้ทุกคนได้ เตรียมใจแล้วก็รอเตรียมความพร้อมตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วเราก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรา พร้อมเมื่อไหร่แล้วเราออกมาเจอกัน
ครับ คือวันนี้
แค่นี้
เรามีเวลาคุยกันอีกสักพักหนึ่งนะอีกสัก10 นาทีเราก็จะต้องอยากว่า เฉพาะคุณหนุ่มเรดนนท์เนี่ยมองว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะลุก ยืนขึ้นมาต่อสู้ ได้โดยไม่ต้องมีแกนนำอีกต่อไปใช่ไหมครับ
ก็ผมเห็นอย่างนั้นอยู่แล้วฮะผมเห็นอยู่แล้วเพราะว่า สังเกตว่าที่งานอักษาเนี่ยคือผมเชื่อว่าประชาชนและคนเสื้อแดงเนี่ยมีการเรียนรู้นะครับมีการเรียนรู้ โดยเฉพาะ ในปีในปัจจุบันนี้ก็คือว่าอย่างเช่นราชมังคลาเนี่ยเราถูกล้อมปราบ โดยคนไม่กี่คนก็จะมีเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งตาสว่างกับพวกเดียวกัน ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าลองคิดกันเองแล้วกันนะทีนี้อย่างที่งานอักษาอย่างเงี้ย
ครับ
การที่ให้เหตุผลต่างๆว่าชุมนุมอยู่ที่ไหนชุมนุมอยู่ที่ไหนเขาหมายถึงทางนปช.แน่ขนาดไหนที่สามารถไปจัดที่ประชุมตรงนั้นได้ถึงเวลาแล้วเป็นยังไงฮะ เดือดร้อนกันขนาดไหนแล้วก็มีคนที่ถูกตามไล่ล่าอย่างรายชื่อของพวกเราเนี้ย ที่ตั้งแต่งานถวายฎีกาแล้วที่มีรายชื่อเป็นล้านๆรายชื่อที่ไปถวายฎีกาให้คุณทักษิณรายชื่อกลุ่มนี้ก็คือรายชื่อที่ถูกเพ่งเล็ง รายชื่อชุดที่2ก็คือการรายชื่อในปี 53ที่ถูกสลายการชุมนุมแล้วบัตรนปช.เนี่ย รายชื่อของคนเสื้อแดงก็ไปตกไปอยู่ของฝ่าย ตรงข้ามนะรายชื่อชุดที่3ของแลมโบ้ใช่ไหมฮะที่
ครับ
คุณจัดกองกำลังป้องกันอะไรของคุณเนี่ยแล้วคุณก็เอาประชาชนผู้มีใจประเสริฐแล้วก็มีความจริงใจต่อการต่อสู้คุณเอารายชื่อตรงนั้นไปแล้วถึงเวลาคุณก็ไปมอบตัวรายชื่อพวกนั้นก็ ไปตกอยู่ในมือของฝ่ายตรงข้ามแล้วคนที่มีชื่ออยู่ตรงนั้นเนี่ยวันนี้ก็หนีหัวซุกหัวซุน คุณทำอย่างเงี้ยคุณ เป็นแกนนำไม่ได้แล้วฮะ
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่าความเข้มแข็งของประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้โดยที่ไม่มีแกนนำหลังจากที่แกนนำไปมอบ แกนนำถูกคุมขังอยู่ในนั้นนะก็เราก็จะเห็นประชาชนไปชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ไปแสดงออกกันไปตามไปหอศิลป์ไปเราก็ยังมีประชาชนกลุ่มนี้อยู่วันนี้ไม่จำเป็นต้องมีแล้วทุกคนเป็นแกนนำของตัวเองได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะงั้นวันหนึ่งเมื่อไม่มีความพร้อม อาจจะมีองค์กรเสรีไทยนำร่องไปก่อน อย่างพวกเราเนี่ย เรานัดกันทางโซเชียลก็ได้ อะไรที่มันจะเป็นตัวบ่งบอกก็คือความย่ำแย่ทางเศรษฐกิจจะเป็นตัวบ่งบอกวันนี้เริ่มมี การชุมนุมที่หน้ากองสลากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็เริ่มมีคนที่กล้าที่ออกมาชุมนุมแล้วท้ายที่สุดเนี่ยประชาชนจะอดทนไม่ได้อย่าง30 บาทรักษาทุกโรคที่คุณจะยกเลิกเนี่ยคุณก็โยนหินถามทางมาก่อน แล้วปรากฏว่าก็ได้ก้อนอิฐปากลับไปคุณก็ยกเลิกไม่ได้คืออะไรที่คุณจะทำเนี่ยท้ายที่สุดแต่พอคุณทำขึ้นมาเนี่ยประชาชนจะเป็นคนตัดสินงั้นคืนอำนาจให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคุณจะหยิบรัฐธรรมนูญปี 40 หรือว่าเอาปีไหนขึ้นมาใช้ก็ตาม 50 ยิ่งว่าแย่แล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 57 58 ที่กำลังจะคลอดออกมาเนี่ยมันจะระยำตับเป็ดมากกว่านี้เยอะเลย ดังนั้นที่เมื่อกี้ที่ไม่ได้ทางสันถามเนี่ยก็คือว่าประชาชนสามารถนำด้วยเองตัวเองได้ไหมผมคนนึงแหละที่เป็นตัวนำของเป็นคนนำของตัวเองนะแล้วเพื่อนๆทุกคนก็มีเพื่อนอีกคน2คน3คนวันนี้ เราเตรียมตัวกันให้พร้อมรักกันให้มากๆศึกษา เรียนรู้ บทเรียนเก่าๆที่เคยผ่านมา ท้ายที่สุดแล้วบางทีเราอาจจะไม่ต้องมีสีแดงสีเหลืองด้วยซ้ำไปเราอาจจะเป็นสีเดียวกันเพราะวันนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้ว ฝ่ายอำมาตย์ก็คง ไม่ปล่อยให้แดงและเหลืองอยู่ฮะก็คือคงกำจัดออกไปทั้งสองสีเราเป็นประชาชนคนธรรมดาดีกว่า เสื้อแดงเอาไว้ในใจฮะแล้ววันหนึ่ง เราอาจจะมาใส่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือไม่ต้องใส่ก็ได้เราแค่มองตากันก็ยิ้มให้กันแค่นี้ก็รู้แล้วว่าพวกเราคิดอะไรแต่มันไม่ช้าหรอกครับอยากให้เพื่อนๆอดใจรอนิดนึงเผด็จการทหารไม่มีความชอบธรรม ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานเข้าบริหารประเทศไม่ได้หรอก
ครับอันนี้ถูกต้องครับดีใจมากว่า คุณหนุ่มเรดนนท์ได้ให้ความคิดเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแกนนำอันนี้เป็นประเด็นสำคัญในการที่พูดว่าปฏิวัติประชาชนไม่ว่าที่ใด จะเป็นลักษณะที่ว่าไม่มีแกนนำส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็โอเคองค์กรนำอันนั้นก็อาจจะมีอีกส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ว่าในการต่อสู้หรือว่าการ ที่จะพูดกันถึงระดับการเป็นการปฏิวัติประชาชนเนี่ย เราก็จะต้องมองว่าในการใช้สื่อสารเช่น Facebook หรือว่า LINE ในปัจจุบันเนี่ยมันสะดวกและก็สามารถที่จะนัดแนะกัน ได้โดยรวดเร็ว ซึ่งเผด็จการทหารเนี่ยดูเหมือนจะมีปืนมีอาวุธแต่เขาไม่สามารถที่จะมาสู้รบตบมืออะไรในบริเวณกรุงเทพอะไรอย่างนี้จะเอารถถังรถอะไรเข้ามา พวกนี้เป็นพวกที่กลัวหวาดเกรงว่าตัวพวกเดียวกันจะหักหลังกันได้ ครับว่าไงครับ
ผมอยากจะให้ความมั่นใจ เพื่อนๆนิดนึงว่าการต่อสู้ทางโซเชียลนะฮะคือหลายๆคนอาจจะมีความ กลัว เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าเฮ้ยจะมีการ ดักจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ย ผมมั่นใจนะว่า โอกาสที่เขาจะ ตามตัวเราใน Facebook อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ย สิ่งที่เราจะเลี่ยงดีกว่าเลี่ยงก็คือเรา เลี่ยงอย่างเอาชัดเจนคือเลี่ยงกฎหมายมาตรา112นะครับคือไม่ต้องไปพูดถึงมันผมขอเลยนะไม่จำเป็นไม่ใช่ผมกลัวหรอกเพราะผมโดนมาแล้วผมไม่ได้กลัวแต่นี้เลี่ยงไว้ดีกว่าเพราะว่ามันมีกฎหมายบังคับ นี่แต่ว่าถ้าคุณจะพูดคุยอะไรกันธรรมดาเนี่ยคุณพูดคุยไปเถอะนะเขาจะตามจับอะไรคุณไม่ได้หรอก user ในประเทศไทยเนี่ยเป็นมีตั้งหลายล้านคนเขาจะมารู้ของพวกคุณได้ยังไงนะฮะก็ไม่ต้องมีความวิตกอะไรกังวลมากแล้วขอให้คุณมั่นใจว่าการที่คุณออกมาต่อต้านเผด็จการทหารเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณทำได้วันนี้ผมถึงมั่นใจว่าผมไม่ได้ต่อต้านอำนาจรัฐเพราะประยุทธ์เพราะคสช.มันไม่ใช่มันไม่มีอำนาจรัฐมันไม่มีอำนาจอะไรมันไม่ใช่มันเพราะมันมีปืน เราต่อสู้กับเผด็จการซึ่งมีความชอบธรรมเพราะฉะนั้นเราเดินไปไหนในที่ไหนในโลกเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราเห็นด้วยกับการยึดอำนาจ ไม่มีใครเขายอมรับคุณได้หรอกฮะวันนี้พวกเรากล้าพูดไหมว่าเราอ่ะไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของทหารแล้วเราไม่เห็นด้วยการที่คุณจะมาควบคุมการบริหารแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญแล้วก็ล้มล้างพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งที่เราเลือกกันมาอะไรเงี้ยไม่ว่า